สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีรายงานข่าวเกี่ยวกับการประชุมประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกและก็ชาติพันธมิตรหรือว่าโอเปกพลัสซึ่งได้มีการนัดประชุมกันเมื่อวันที่สาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็จับตามองนะครับว่าการประชุมของกลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันอย่างโอเปกและก็โอเปกพลัสนั้นคราวนี้จะเพิ่มการผลิตน้ำมันเนี่ยอย่างไรซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นได้เดินทางมายังซาอุดีอาระเบียแล้วก็ได้มาร้องขอให้ทางด้านซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยครับได้มีการผลิตน้ำมันเข้าสู่ตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะลดเนี่ยครับราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นให้ลงมามากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้แต่ปรากฏว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเหมือนกับว่า ไม่สมหวังนะครับเนื่องจากว่าผลการประชุมมีมติเพิ่มกำลังการผลิตเพียงแค่ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันแล้วก็จะเริ่มต้น ขึ้นเนี่ยครับในเดือนกันยายนการเพิ่มการผลิตดังกล่าวถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับการเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ย หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคมแล้วก็ในเดือนสิงหาคมขณะที่เดือนมิถุนายนมีการเพิ่มกำลังการผลิต สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาร์เรลต่อวันแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับเดือนกันยายนนั้นจะเพิ่มขึ้นไปแค่เพียง หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันเท่านั้นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเคยมาร้องขอเอาไว้กับทางด้าน ซาอุดีอาระเบียว่าให้ผลิตน้ำมันป้อนตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นนั้นก็ไม่เป็นผลนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันดิบนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเวลานี้ก็ ลดลงนะครับเนื่องจากว่า ผลของการรายงานสต็อกน้ำมันดิบของทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยพบว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐพุ่งขึ้นไปถึง สี่ล้านห้าแสน บาร์เรลในสัปดาห์นี้นะครับสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกานั้นจะลดลงเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแสน บาร์เรล นอกจากนี้เองเนี่ยครับสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูชิงรัฐโอคลาโฮมาซึ่งเป็นจุดส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐเพิ่มขึ้นอีก เก้าแสนสองหมื่นหกพัน บาร์เรลสู่ระดับ ยี่สิบสี่ล้านห้าแสน บาร์เรลนะครับ ส่วน สต็อกน้ำมันเบนซินนั้นก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาร์เรลสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันเบนซินของสหรัฐนั้นจะลดลงไป หนึ่งล้านสามแสน บาร์เรลส่วนสต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งรวมถึง heating oil และก็น้ำมันดีเซลนั้นลดลงไปที่ สองล้านสี่แสน บาร์เรลในสัปดาห์ ที่ผ่านมานะครับขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าในส่วนของน้ำมันดีเซลนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เจ็ดแสน บาร์เรลแต่ว่าเป็นการสวนทางก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับทั้งในส่วนของเวสต์เท็กซัสแล้วก็ ทางเบรนท์นะครับราคานั้นก็ลดลงในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือคืนวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าจับตามองนะครับว่าเมื่อทางด้านกลุ่มโอเปกนั้นเนี่ยไม่ผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับหลังจากนี้ตลาดน้ำมันตลาดพลังงานนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็หลายฝ่ายก็มองว่าทำไมอยู่ๆสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง สี่ล้านห้าแสนบาร์เรลเนี่ยนะครับเหตุตรงนี้เองเนี่ยครับหลายฝ่ายนั้นนักวิเคราะห์นั้นก็มองว่าอาจจะเกิดจากกรณีที่ทางด้าน ชาติสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยครับได้มีการอนุญาตให้บริษัทพลังงานของสหภาพยุโรปขนาดใหญ่นั้นใช้เรือบรรทุกน้ำมันสามารถที่จะบรรทุกน้ำมันดิบจากทางด้านรัสเซียไปส่งยังประเทศที่สามได้ซึ่งประเทศที่สามที่ว่านั้นอาจจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือไม่ก็เลยทำให้สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นพุ่งสูงขึ้นแบบผิดหูผิดตาในสัปดาห์นี้ครับ